ดี เอส ไอ ตอนนี้เขามีอำนาจ เพราะนั้นเขาก็ทำงานของเขาอยู่นะครับย่อมไม่ใช่แดงน้ำเงินหรอกครับ มันก็เป็นเรื่องคนทำผิดกฎหมายกับคนจัดการตามกฎหมาย
แต่ยังมีสวอีกคนนะ
นะสวชื่ออลงกตเนี่ย
ที่บอกอ้างกฎหมายสวเหนือกว่าอะไรอ่ะเหนือใช่
อ่า
ซึ่งผมว่าเรื่องคดีเขาว่าอธิบายไปนะแต่อันเนี้ยจะต้องถามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วล่ะ
อ่า ฮะ
เพราะว่าสวอลงกตผมขี้เกียจทำ
อาลุอ่าอลงกตวรกี
ออกมาบอกว่าสวเนี่ยมาจากกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อ่า
เออ
ดี เอส ไอ มาองค์กรตั้งตามพรบ
อ่า
สวมีศักดิ์สูงกว่าผมไม่อยากคุยกับคนต่ำกว่า
ยกตัวอย่างแบบนี้ดิ
เออ
อ่า
เจ้าหน้าที่
โอ้
เกาหลีใต้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ่า
เขาฟ้องใครนายกรัฐมนตรี
ประธานาธิบดีเลย
ความผิดไม่ได้เกี่ยวใครเหนือกว่าทุกคน
อ่า
เออ
เนี่ยมันสามารถฟ้องได้หมด
เอางี้เอาเกาหลีใต้อาจจะไกลไปเอาเวียดนามเนี่ย
เออ
ผบตรปลดประธานาธิบดีเลย
ได้หมดเลยเออ
เออ นี่